ข้ามีเรื่องจะถาม
ตามไปซ้ำ
เขาเปื่อยเลย
ช่วยห้ามหน่อย
ระวังระวัง
ระวังด้วย
ระวังตรงนี้
โอ้ระวังเลยวางตรงนี้เหรอ
นี่ เหม็นเปรี้ยวอ่ะ
อุ้ยอุ้ยลอกเลยกำแพงลอกเลย
เฮ้ย
ดีมาก สาต่อ
ดูดิเนี่ย
ลอกแล้วกำแพงลอกเลย
นอน
นั่นมันภาพวาดนี่นะ
ไปเลย
ห้ามเข้านะ
ดูหน่อยสิ
ห้ามเข้า บอกว่าห้ามเข้าห้ามห้ามเข้า
ขอเข้าไปหน่อย
ขอเข้าไปได้ไหมเราอยากเข้าไปข้างในอ่ะ
หน่อย
ให้ข้าเข้าไป
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะ
เข้าไปได้
ถึงตายก็ต้องขวางไว้
ขอเข้าไปหน่อย
ไม่ได้
หน่อยได้ไหม
ไปหน่อย
ห้ามเข้า
มีอะไรกันนะฮะ
อยากรู้ว่าข้างในมีอะไรกันนะ
ข้างในมีอะไร
นี่มันนรกภูมิไม่ใช่เหรอ เอ้ยท่านยมบาล
ห้ามคุกเข่า
ท่านยมบาลสำแดงฤทธิ์เดชแล้ว
ว่าจะกลัวอะไรกันน่ะ บอกว่าห้ามคุกเข่าไงลุกขึ้นลุกขึ้นสิ
ยมบาลจะเอาชีวิตข้า ยมทูตจะมาเอาตัวข้าไป ข้าไม่กล้าปลอมเป็นยมบาลหลอกชาวบ้านอีกแล้วล่ะข้าสมควรตาย ท่านยมบาลสำแดงฤทธิ์เดชแล้ว
โป๊ะนิ่งเลย
หยุดนะ
ห้ามเข้าไปเถอะนะนี่นี่บุกเข้าไปเลยบุกเข้าไปเลยไม่ต้องกลัวหรอก
ให้เราเข้าไป ท่านยมบาลไว้ชีวิตด้วย
นักคนสิ
ท่านยม
ไว้ชีวิตพวกเราด้วยเถอะ โปรดก็ยังไม่อยากตาย โปรดไว้ชีวิต
ไว้ชีวิตเราด้วย
ยังไม่อยากตาย
เกิดเรื่องขึ้นแล้วสิ
ข้าจะให้คนลบภาพหลอกลวงนี่
ไม่ได้ ในเมื่อคนร้ายนำเรามาที่นี่คงต้องมีเบาะแสหาจิตรกรมาแล้วลอกภาพนี้นำกลับศาลต้าหลี
รีบไป
โปรดไว้ชีวิตด้วยเถิด โปรดเมตตาด้วย เมตตาพวกเราด้วยเถิด อย่าทำอะไรพวกเราเลยอย่าเอาชีวิตพวกเราเลย
เมื่อครู่ท่าน ท่านกระชากแขนข้าจนข้าเจ็บไปหมดอะ
ทำไมถึงเป็นเช่นนี้
อย่าทำอะไรเราเลย
ข้าเหรอ มีอะไรอย่างนั้นเหรอ
ดูสิ
อย่าเอาชีวิตพวกเราไป
ท่านยมบาลให้เราฆ่าชาว
ให้เราฆ่าชาวหู
ท่านยมบาลให้เราฆ่าชาว
ใช่ใช่จริงด้วย
ฆ่าชาวหู
ใช่ให้เราฆ่าชาว
ชาวหู
แล้วอ่ะยมบาลบอกอย่างนั้นอ่ะ
เจ้าเห็นอะไร เจ้าเห็นอะไร
เหลียนอี้ เหลียนอี้
เจ้าเห็นอะไร
ท่านยมบาลบอกให้เรา
ข้าต้องไปช่วยคนเดี๋ยวจะไม่ทันการ
ใช่
นี่ เจ้าเห็นอะไรกันนะ
ปิดที่นี่ซะต่อให้ต้องตัดหัวก็ห้ามให้ใครเข้ามาเด็ดขาดรีบกลับไปที่ศาลต้าหลีสืบเรื่องวงตระกูลของเหยื่อถึงความเป็นมาไปเร็ว
นี่ ทำไมชอบทิ้งข้าไว้แบบนี้อีกแล้วอะ
ดูให้ดีๆนะ
ย่า หลีกไปหลีกไป ย่าย่า หยุด เหลียนอี้ เหลียนอี้ เหลียนอี้
อย่าอย่าเข้ามานะอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
รายงาน แต่เท้าได้ตัวจิตรกรแล้วกำลังลอกภาพที่วัดเจ้าจิงกงคืนนี้คงนำภาพนรกภูมิกลับศาลต้าหลี
ไล่พวกชาวบ้านไปหรือยัง
ไม่ขอรับต่างแยกย้ายกันไปเองไม่รู้ไปไหน
แยกย้ายกันเอง
ขอรับ
ให้ทหารยามไปสืบดู ว่าพวกเขาไปไหนกัน
ขอรับ
เจียซุยละ
เมื่อครู่ที่วัดเจ้าจิงกงแต่เท้าเจียได้รับ